สนับสนุนโดย Focus Gaming Store
You can lift your head up to the sky, take a deeper breath and give it time. You can walk the path among the lines with your shattered frame of mind. Or instead you could always stay. We can wait right here and play until somehow you can find a slightly better frame of mind.
อ่าก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับ Game Dark Souls สอง นะครับผมมา ก็ part นี้นะครับ ขอเช็คของก่อนนิดนึงนะครับ ลืมไปแล้วว่าตูเล่นถึงไหนแล้วนะ โอเค ตอนนี้เราก็เล่นถึง อ่าถึงตรงฉากมาจูราแล้วนะครับผมก็จะมี เอ็น พี ซี มากมายนะครับให้เลือกฆ่านะครับ แต่เราจะไม่ฆ่านะ เราจะ รอก่อนนิดนึงเนี่ย แล้วก็ค่อยเดี๋ยวมาเก็บทีหลังนะครับผมเงินตอนนี้เรามีเงินจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับผมโอเคก็ถือว่าใช้ได้นะ แล้วก็มีโซประมาณอีกนิดนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเดินตรงไปตรงนี้เพื่อเก็บของนะครับผมไป แล้วเราก็จะไปบวกกับ บอสนะฮะ โอ้โห อะไรวะ อะไรวะ ไม่ใช่เรื่องนะฮะ ไม่ใช่เรื่องเลยครับผม ไม่ ไม่ ไม่ใช่เรื่องเลยที่เสียเวลามา โอ้โห ไม่ใช่เรื่องไหมครับผม นะ Game นี้ต้องใช้จอยกับคีย์บอร์ดสลับเล่นนะฮะ ไอ้จอย เออ ถูกแล้ว จอยคีย์บอร์ดและเมาส์สลับกันเล่นนะครับผม เพราะมันจะเป็นการเล่นที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม เพราะว่า มันการเดินก็ต้องใช้คีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ จะดีที่สุดเนี่ย การบวกก็ใช้จอยนะครับผม แล้วกูจะได้ไปไหมเนี่ย โอ้ย เหนื่อยใจจริง ไม่ ไม่ได้ไปกันพอดีชาตินี้เนี่ย โอเคได้ไปแล้วครับผมนะ บ่นทีแม่งให้กูไปเลยครับ ไป ตอนนี้ก็เก็บของนะครับผม เก็บมาก่อนนะครับ ไม่รู้ไปทำอะไรได้นะครับ น่าจะเอาไปขายได้อยู่มั้งนะฮะ ปึ๊บ โอเค เราก็ได้เวลาหนีแล้วฮะ หนีจากจุดๆนี้เนี่ยผมเพื่อไปทำการเบลนะครับ โอเค ปึ๊บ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  ใจเย็นนี่หนู <laughs> เดี๋ยวตกมานี่ชิบหายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องเลยนะครับ ที่คุณจะมาตกนะครับ โอเค สำหรับต่อไปนะครับผมเราก็จะมาทำการ โอเคนะฮะ มาต่อกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยว อ๋อ โอเค ถูกละ อือนะ โอเค เริ่มทบทวนความทรงจำนะครับ Game นี้ครับ ขอทบทวนความทรงจำก่อนไม่ได้เล่นนานนะฮะ โอเค โอเคครับผม ไอหมอนี่นะครับ เราจะฆ่ามันดีหรือไม่นะครับ ไว้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห การตาย <laughs> โอ้โห อย่างเยอะจริงๆครับ ไปดีกว่าครับผม ได้เวลาไปตะลุยดันเจียนแล้วนะฮะ ไปเลยครับ ดันเจียนนี่ชิบหายแน่นอนเนี่ย เพราะรู้สึกว่าจะเล่น เล่นมาแล้วก็ยาก ยากพอสมควรนะครับผม ปึ๊บ โอเค ไปทางไหนต่อ โอเค ทางนี้ครับผม มา ไปเลยฮะ เพลงหายไปแล้วนะครับ เพลงความสงบสุขนะครับ เริ่มหายไปแล้วนะครับ ความชิบหายเริ่ม <laughs> ความชิบหายเริ่มเข้ามาครอบงำนะครับ ตีแม่ง ตีแม่ง อันนี้คือออก inventory อันนี้ไปทำท่าทางนะครับ ไปกวนประสาทคนเล่นนะครับผม โอเค ถ้าสมมุติว่าเราไปถึงจุดนัดพบแล้วนะครับ เราอาจจะมีการขออุบกับคุณเพนนะครับ เดี๋ยวเรียกไอ้เพียเพนมาขออุบนะฮะ โอเค ทางนี้รู้สึกจะมีของนะ นี่ไง เป็นต้นไม้นะฮะ ขอไปเก็บของก่อนแล้วกันนะครับ อย่า อย่าตกก็พอนะครับ ตกนี่ชิบหายนะฮะ ตกนี่ตายเลยนะครับ แม่ง Game ตัวละครแม่งว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ <laughs> โคตรอนาถเลยชีวิตหนอทีนี้ นี่ชีวิตมึงหรือเนี่ย ทำไมอนาถจังเลย โอเค ได้ สิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นมนุษย์ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปทำการออกไปตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะรีบเล่นให้เคลียร์นะฮะ เพื่อไปทำการเปิดประตูเพื่อเรียกคุณเพนมาคออุบนะครับ จะได้เล่นอะไรง่ายๆหน่อยนะครับ อืม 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 มาก็พังงาด มาก็พังงาดเลยครับ อืม อืม แป๊บนึงนะครับผม โอเคนะครับผม มาต่อกันดีกว่านะครับ เงินจะถึงหลัก สามพัน แล้วนะฮะ ต้น ต้น ตอนแรกๆก็เยอะนะครับผม แต่ตอนหลังเนี่ยแหละแม่ง ไอ้ซาด หายังยาก มันเนียนทำไม มันนอนเนียนทำไมฮะ เอาไม่นอน มันเนียน มันเนียนจริงอะ แม่งหลอกกูแน่เลย ไม่ใช่ครับ แม่งนอนจริงครับ โอเค หลบก่อน แล้วก็ไป ไปต่อ เอาไว้นี่ก่อนแล้วกัน ดิฟหลบแบบดิจิตอลนะฮะ ชิบหายละ โอ้โห เฉียดไปหนึ่งมิลนะครับผม เล่นแม่งก่อนนะ ธนู โอ้ย โอ้โห ใจเย็นเพื่อน อืม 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 ดิฟหลบแบบดิจิตอล เดี๋ยวเล็ง เล็งไอ้นี่ก่อน อือ อืออืออือนะครับผมเรียบร้อยนะครับ กากากลางๆนะครับ รู้สึกจะมี bonfire แถวนั้นนะเดี๋ยวไปขอไอ้ขอไอ้นี่ไอ้นี่เนียนเนียนทำไมเนียนทำไมใครสั่งสอนให้เนียนนะฮะ เก็บครับผมได้ life gem นะฮะเยี่ยมฮะ แล้วเก็บ item ตรงนี้นะครับรู้สึกจะมี item ข้างในนะแต่ขี้เกียจเดี๋ยวค่อยเก็บหลังหลัง cast แล้วกันนะครับ เพราะเวลาไม่ค่อยมีจำกัดเอ้ยเวลามีจำกัดไม่ใช่ไม่ค่อยมีจำกัด โอเค เอาลืมไป save bonfire แม่งเกิดใหม่ฮะ เราก็ต้องเคลียร์ใหม่ดิให้ตายเถอะไม่เป็นไร โอเคได้อยู่ได้อยู่ เอาเป็นในนี่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้า save bonfire คือมัน โอเคเราทำเป็นแค่นี้ก็พอแล้วกันนะมันจะได้ไม่เกิดใหม่ขี้เกียจเล่นใหม่ละไป รีบเลยนะ อยากสู้บอสละ <laughs> อันนี้จะสู้ได้สู้บอสวะไม่แน่ใจนะ ถ้าดูก่อนว่าจะผ่านไหม จะเคลียร์ได้ไหมเนี่ย อุ้ยโดนไปหนึ่งทีนะ ชิบหายละเยอะเยอะเยอะใจเย็นทีละตัวได้ไหมอุ้ยอุ้ยใจเย็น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 อุ้ยมุกกวาดแกว่งอะไรกันอุ้ยอุ้ยหมดหมดใจเย็นพี่น้อง แดกแม่งอู้ อืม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  มามาทีละองค์ฮะใจเย็นนะ เออ อุ้ยอืมดิฟโลบดิจิตอลดิฟโลบดิจิตอล อืมอืมเหลือใครอีกเหลือใครอีกรู้สึกจะมีไอ้นี่เนียนนะ อันนี้เนียนทำไมเนียนทำไมใครสั่งสอนให้เนียนใครสั่งสอนให้เนียน แล้วก็มีอัศวินตรงนั้นนะเดี๋ยวคอยแลนนะ แต่ว่าเราเข้าไปก่อนนะครับจะลองขออุปว่ามันขออุปได้ไหมนะครับไปเลยดีกว่า อ่าทางเข้าทางนี้ได้ด้วยเนี่ยสามารถเข้าทางนี้ได้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นแม่งดัก ดักหาพี่ดักหาพี่ดักหาพี่แล้วก็มีตรงนี้ครับผมนะเราเล่นจนชำนาญแล้วชำนาญในตอนต้นๆตอนตอนใหม่กูเริ่มไม่เป็นแล้วกูเริ่มไม่เป็นแล้วนะครับ นี่ใช้แม่ง โอเคแล้วตรงนี้ก็จะพบทหารแบบใหม่นะครับผมแม่งน่ากลัวขึ้นเยอะเลยฮะรู้สึกจะโหดขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึงได้เงินเยอะขึ้นด้วยนะครับผมโอเค ไปแล้วไม่อยู่แล้ว แล้วก็มีตัวดักนะชิบหายแล้วหลบกันดิเออหลบอ่ะ ฮึ อุ๊ยไม่โดนอุ้ยเชี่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 ย อืมอืมอืมคอมโบดิจิตอลเนี่ย ตรงนี้ครับแม่งจะปาระเบิดแล้ว นั่นไงไม่ได้แดกนะฮะ ไม่ได้แดกอือหือเต็มหน้ากูเลยไอ้สัส เออเออหลับหลับแน่นอนนะหลับแน่นอนจังหวะนี้รีบไปดีกว่านะครับ เอาของก่อน โอเค ไปเลย ปึ๊บ นะผมแล้วก็มาเปิดประตูตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนั้น โอเค สังเกตได้ว่าของเราจะพังนะนะเพราะฉะนั้นต้องหารีบรีบซ่อมนะครับรีบ save bonfire ด่วน ถ้า save bonfire แล้วของมันจะซ่อมให้เองนะครับผมโอเค เราขอศึกษาวิธีเคาะอุปก่อนนะเดี๋ยวเรียกคุณเพนมาก่อนโอเคนะครับประสบความสำเร็จนะครับผมใช่ไหมฮะ เอาไหนบอก bonfire ไม่ได้ไงสัตว์
เออนี่ บอลไฟไม่ได้แต่จุดไฟได้
อ๋อจุดจุดไฟ เอาอีกคนมาแล้วกันนะครับผมมาจงมาครับเอาชิบหาย summon fail
สองคนนี่แหละ
เพนมันแหลกเพนมันบอกดิใช่แหลก โอเคแล้วไงต่อเราจะไปทางไหนกันต่อฮะ
เราแต่ดิไปฆ่าบอสหรือไปเก็บของเก็บของทางนี้
เก็บของก่อน
มอนนี่ยังเยอะยังชุม
ลงดีๆแล้วตายนี่ชิบหายเสกไหม
ไม่ต้องนี่ไปเก็บไปเอาของดีกว่า
เออไปเอาของก่อน
ข้าพเจ้าเอ้ยไม่ใช่ไปเข้าสู้บอสแม่งเลยกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวขอเอาของตรงนี้ก่อน มา
ตกตายนุ้ย
ไม่รู้เอ้ยตรงนั้นตกตรงนี้ตกได้เลยเหรอ
ตกได้
เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวใช้คีย์บอร์ดเล่นกัน
โอเค
อ่านำทางฮะ ของอยู่ตรงไหนอะ
ไอ้นี่นี่ นอน มันจะนอนทำไอชิบหาย อึ๊บดับสองมือแป๊บหนึ่ง
เยส ดูแป๊บ ใช้ได้ไหมเอ่ย ไม่น่าได้เอาได้เฉยแต่กาก อันนี้ร้อยยี่สิบอันนี้แรงกว่าแต่ขวานแม่งไอ้นี่โอเคช่างมัน
อืม
เยสกูได้เงินด้วยว่ะเยี่ยม มีอะไรไหม
เนี่ยเอ้ยนี่ไงฮีไอมาเปิด
โอเคมีพิษไหม
ไม่มีตรงนี้ไม่มี
<laughs> กูโดนหลอกไปทีนึง โอเคน่าได้อะไรฮะ
คือกูจะไม่ได้ของเว้ย
อ่ะฮะ มันก็มาช่วยกูอย่างใครวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวอีกคนเอาอีกคนมาก่อน
อ่ะมึงตรงไปเลย อ่าเอาได้ก็เอา
ไอ้นี่แม่งเกรียนแบบวะไม่เอาหรอกไม่เอาเอ้ยเอาก็ดีเอาก็ดีมันจะได้ช่วยเราฆ่าบอส
หมุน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 
คือตีกันเองไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคฮะ
มันจะมีอยู่สองแบบ
เอ้ยมาละ กำลังจะมาฮะ ไปไหนต่อเนี่ยลงไปเลยเหรอ
ลงไปเลยไอเชีย
มาแล้วมาแล้วเอเค
ชื่อก็เทพแล้วมึง
ลงลงไม่ได้ใช่ไหม
ลงได้แต่แค่ลงให้ดูให้ดีๆอ่ะ
โอ้กูไม่ลงแล้วถ้างั้นกว่าจะอัญเชิญได้สัตว์ ไปฆ่าบอสเลยปะเรามาทำจุดมุ่งหมายของเรา
มา
ที่ต้องการกันเถอะนะ
อ้าวไปแล้ว
อ้าวไปเลยมึง
เอาออก
Come on man ไม่มีออกมาไอ้สัตว์
เออมีไงกูก็ลืมลืมเหมือนกัน
เกมนี้แม่งกล่องไม่ค่อยมีของไม่ใช่
ไม่ไม่มาดูข้างหลังกล่องไงนี่ไงตรงเนี้ยเก็บยัง
อ๋อ เก็บแล้ว
เก็บหลังเข้าไป
มาเถอะ
จำคุ้นๆไง มันพังได้เหรอวะ
เออฟังได้เป็นไง
ไอ้ประตูนี้มันต้องฆ่าเดอะลาสใจแอนก่อนนี่หว่า
เทพไงสั้นๆเทพไปนะ ยูโนเทพอะ
โอ้
<laughs> ไปทางนั้นเหรอ
อืม
เอาอีกคนแป๊บ
ไปฆ่าบอสใช่ปะล่ะตามมาดิลงมา
เอาอีกคนแป๊บ เอานี่แม่งไม่ได้โอเค ไปดีกว่า ช่วยตีมอนหน่อยสิ
มาสิครับ
มาแล้วฮะ
มาช่วยกูสิครับท่าน
คุณกำลังลงบันไดเกรงใจกูหน่อย โอ้โหใช่เรื่องไหม Come on man เอาแหลกชิบหาย ไอ้เชี่ยแหลก
อ่ะ อ่า
เอาเลือดครึ่งหนึ่งแล้วมึง ยังไง
ใช่ไหมเนี่ย
แป๊บหนึ่งวันหนึ่งเสียงแหลกแหลกแหลกใจเย็น ฮัลโหล
ฮัลโหล
โอเคได้ละ ไปเลยฮะ
ตรงนี้ ไปเลยหนึ่งตัว
ไปเลยฆ่าเลยฮะ เราให้เกียรติไอ้เรา
ใช่ไหมเนี่ย
เราฆ่าเองขอฆ่าเอง
มาเก็บของเนี่ยเก็บยังเนี่ย
เออเออเออเอาไม่โดนที่หมาย สัตว์ใจเย็น
โอ้ยทำไมต้องกู เฮ้ย
ไอ้เหี้ย โอเค
อะไรลิฟเจมดีมากเลยสัตว์ให้อย่างเงี้ยค่อยน่าชื่นชม
ไปบอสทางไหนฮะ
อันนี้นี่
เราจะวิ่งเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
โอ้ยยัง
วิ่งไม่ได้เหรอ อยากวิ่งอ่ะ
ยังยังยังใจเย็นใจเย็น
ขี้เกียจ
ตรงนี้หนึ่งตัวจำได้
อืมอืมเย็ดเคดาบคู่ว่ะ
โอ้
เอา มึงแลก
แรกอีกแล้ว
มึงก็แลกจังเลย มึงมีไอ้นี่ป่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนกลายเป็นมนุษย์ มีไหม
ไม่ต้องกูตายกูตายมึงใช้เลยเข้าไปเลยกูตายมันยังไอ้นี้อยู่
อะไรนะ แต่กู
กูตายกูยังเป็นคนอยู่วิ่งเลยขึ้นทางนี้
แต่ถ้ากูตายชิบหายใช่ไหม
เออคือมึงห้ามตายอ่ะง่ายๆเลย
อ่านำเลย นำเลย นำเลย กูเล่นนี่เอง เอ้ย มีไอ้นกด้วยอะ จำได้อ่ะ เล่นเปล่า <laughs> เออ เล่นเปล่า
สู้สู้ไม่ได้เราก็ต้องลุมหลบไปหลบไปหลบไป
เอานกเปล่า
นกไม่มีนกไม่มี
หมีกูเพิ่งมาเนี่ย
ไม่มีไงมึงขึ้นมาสิ
นี่ไง เต็มหน้า กูไปแล้วเพนบายบาย ลาก่อน อีอี
อะไรกูลงมาแล้วเนี่ย
นกมาแล้ว กูวิ่งแล้วเพน
มันไม่ใช่นกมันเป็น
มึงฆ่าได้ไหมอะ ไอ้ระวังเอือบึม
ฮะ
มึงฆ่าได้ไหมไอ้ไอ้ห่านั่นแหละ
โอ้ไม่ใช่ละเล่นอยู่
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
นึง
ข้างบนเลยจริงๆ
โอเค
ไปไงฮะ ตีใช่ไหมฮะ
กูเนี่ยกู อืม
มันไม่ระเบิดวะ ชิบหาย เอ้ย นี่กูจำได้มัน เพนเพน
อืม
กูจำได้มันต้องล่อไอ้ล่อไอ้ไอ้นี่มาฟัน อย่าพึ่ง เออ
อ๋อมันต้องให้บึ้มเหรอ
เออ ต้องล่อไอ้นี่มาฟัน
แล้วไม่บอกกูมีลูกไฟอยู่
เออ มันต้องบึ้มเร็ว ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วกูตีไปแล้ว
เราต้องไปดี
ช่างมัน
เออ ช่างมัน จะค่อยแล้วเนี่ย
นี่นี่กูจำทางทุกอย่าง
อืม ได้แล้ว กูชำนาญการ รูดไปเลย
ตรงนี้เก็บของยังผ่านไหมยังเนี่ย
ยังยังไม่ยังไม่ถึงเลยฮะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ครับท่านของ
มีอะไรฮะ มันทำอะไรได้
เก็บเถอะของอะไรไม่รู้อันนี้ไม่ต้องเข้านะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เข้าอ่ะกูจะเอาไอ้นี่ไงไม่เอาอ่ะ
เอาทำเชี่ยอะไรเดี๋ยวกูตาย
<laughs> เฮ้ย
เด็ดหลักเลยไอ้ตรงนั้นก็มันจะเอาไปที่ที่เราโคออฟกันก็ไปบอสเลย
ไม่เข้าอ่ะเดี๋ยวกูดิฟเองกูดิฟเป็นเอาว่า
อ่ะไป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 
โอ้ยเนี่ยมึงดูกูดิฟเป็น
ไม่ เฮ้ยสัตว์
ไอ้ยมึงหลบดิหลบดิหลบดิ
โอ
อู้
้ ทำอะไรปรึกษากูหน่อย
เฮ้ยมามาแล้วบอสมาแล้ว เล่นเดเพนเราให้นายเราให้เกียรตินาย
ช่วยกันดิ
นะมันกำลังมาเนี่ย
ใช่บอสเหรอตัวธรรมดาไม่เหรอแต่แค่เยอะ
เออตัวธรรมดาพูดผิดพูดผิด เอาเลย กูเล่นเองตัวเนี้ยอื้ออื้ออื้อ
เออเออเออดีมากดีมาก
เหลืออีกสองเลยอีกสอง มาแล้ว
กลัวกลัว
กึกกึกกึกเอามึงเล่นเลยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกูตีเองเอ้ย
เอาดิตีดิ
เออแม่งไม่แทงข้างหลังไงวะชิบหาย เอาเล่นเลยเออสวยงามทีมเวิร์กนะครับได้มาจากเป็ดบอกไปอุ้ยอุ้ยเอ็น
เออ เฮ้ย
นะกูกำลังจะบอกเลยว่าแม่งเป็นทีมเวิร์กเลยเพนกูกำลังจะพูดเลยกูกำลังจะพูดเลยแม่ง
เออ ตายตาย คือมึงไม่ดูไง
กู กูใช้ก่อนแน่นจะตายไม่อยากเสี่ยงกับชีวิตนะฮะ
อ้าวมาเก็บของ ตรงนี้ไม่ได้เข้าไหมเนี่ยเสียเวลากูกูไม่ได้ของด้วย
โอเค แป๊บหนึ่ง มันได้ของอะไรไม่รู้ อ๋อใช้ไม่ได้เด็กไม่ถึงยังกากอยู่
เออค่อยอัพก็ได้
นะ
เนี่ย
ในนั้นมีของมันรู้สึกจะมียาพิษนะมึงไปลองไปเปิดดิ
ข้างมันจะเป็นข้างล่างไอ้ดอก
เอาหนึ่งได้โล่ใหม่โล่กากอะไรเนี่ยอันนี้โล่เทพก่อนนิดนึงเอามาใช้ก่อนได้ นะ
มันข้างล่างจะเป็นกล่องไงจะเปิดเปล่า
นะมึงเปิดก่อนดี มึงเปิด
มันเป็นลูกดอกดักตบควาย คือมึงเสร็จแล้วมึงก็ต้องรีบหลบอะเปิดอะ คือเสียมึงตายไง
เออเดี๋ยวค่อยนอกรอบแล้วเราจะไปฆ่าบอสก่อนแล้วกัน
หวังว่าไม่ตายนะกู
อืมเอ้ยล่อไอไอไอเต่ามาตรงนี้เดี๋ยวยิงแม่ง
เฮ้ยไม่ต้องขนาดนั้น
<laughs> ระวังนะมึงระเบิดนะมึงอ่าเราดูเขาเล่นนะฮะ โอ้มันการดิฟครับผม
เฮ้ยโอ้โหเชี่ยแม่ง
ไม่โดนนะครับเอ้ยกูเอาเปล่าเอาเปล่าเอาธนูเปล่า เอาเปล่าเอาเปล่า
อืม
เดี๋ยวเอามายิงให้เนี่ย
มาดิ
เออรอไว้รอไว้แป๊บนึงรอไว้รอไว้
ครับ
นะทำงานเป็นทีมนะครับผม
เร็วเร็ว
ใจเย็น มาละ
ยิงก็ยิงเร็ว โดนไหมน่ะ
อ้าวไม่โดนไอสัตว์
ไปโดนดิ
กดอะไรยิงวะ
จะไปรู้ปะล่ะ
ชิบหาย เออ
วิววิวหลังหัก
เย็ดเคแรงสัตว์เอ้ยหลบก่อนหลบก่อนยิงอีก
โลบดิเอายิงเลย
ไอ้เหี้ยยิงไม่ยิงวะแม่งลูกหมดลูกหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ลูกหมด <laughs> ลูกหมดเพนเพนล่อมาอีกเพน
มาแล้ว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 
เร็วเร็วเร็วเอาชิบหายหนี เอ้ยเพนเพนเออ
อ้าวโอ้โดนเต่าอีกโอ้ my god เอาเร็ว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 
อีหมด
นี่ไอ้ ฆ่ากันเองเหรอ
ไอ้
หลังหักเลยเมื่อกี้
ไอ้ ไอ้สัส เอาไม่เหี้ยยิงเอาไม่โดนว่าวที่หมาย ไอ้มาเดี๋ยวกูฆ่าแม่งจบไหม
เอาตี
อยู่ไหนละ จับใจเย็นเพื่อนมาก่อน ตีแม่ง ตีแม่งตีแม่งตีแม่งเออจบ
เออ ไอ้สัตว์ เหี้ยหลังกู
หลังแอดเลย หลังแอนเลยเป็นไงครับ
นี่นี่นี่ตรงนี้มีของ
ความรู้สึกตอนหลังแอนครับเป็นยังไงครับ
ข่วย
อืมอืมซ้ำซ้ำ
นี่นี่นี่ของตรงนี้ของตรงนี้
หลังแอนเลย
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ย
หลังแอน อะไรวะ ไม่ช่างเลยเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เก็บยัง
ไป
พาจะถึงบอสแล้วลูก
รีบฆ่าบอสเร็ว จะตายว่าเราฆ่าสองคนเนี่ย เดี๋ยวแม่งก็โดนระเบิดหรอก
ตายคนเดียวยังลุยมาแล้ว
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็น
มาเร็ว ตรงนี้มันเยอะหน่อย
นานไหม มา
ไม่หน่อยแม่งยีชิบหายเลยอะ
อันนี้ อารักขาอารักขาอือ อืออืออือฮู้ฮู้
เดี๋ยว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 ไอ้ใจเย็นใจเย็นนี่นี่ตรงนี้ตรงนี้มีตัวหนึ่งจำได้อีเต็กดอกขึ้นมา
อะไรอ๋อเราเก็บของแล้วกัน เดี๋ยวก็นั่งตีกันกูเก็บของ
ออกมาก
โอเคไม่มีอะไรนะฮะไปฮะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาไงครับ
ตรงนี้ต้องใช้อะไรหน่อย
แม่งไม่ดรอปไรจิมไว้เหี้ย เฮ้ยทำไรอะ
ไอ้มึงรู้เปล่า ดาบกูจะพังเลยดอก
ทำไรอะเพน
เห็นดิ
ทำไรอะ
สัตว์
เยสโอ้โหมีการปลาโอ้โหดูดูดูสเต็ปเขาฮะ
ตายไป
อืมมีอะไรวะข้างบน
มึงอะขึ้นมาเก็บไอ้สัตว์
อุ้ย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 
นี่ไงกูจำได้ดอกไม่ได้แตกกูหรอกเฮ้ย
เนี่ยได้แดกมันจะเอ้ยมึงล่อมาตรงนี้เดี๋ยวกูไปเก็บของมา นี่ครับรู้สึกหน้าตาดีแบบรอให้ว่า
ไปมาเก็บไป
หลบดีหลบดีเดี๋ยวโดนเดี๋ยวชนกันเองแม่งตกไปชิบหาย
ไปเข้าหมอกเดี๋ยวถึงบอสแล้ว
ทีเดียวผ่านไหมทีเดียวผ่านไหม
ผ่านดิผ่าน
โอเค เดินด้วยความระมัดระวังฮะ ถ้าเดินมันโคตรชิวเลย เดี๋ยวดูก่อนดาบได้ดาบอะไรแบบใจเย็น
รู้เปล่าดาบกูเนี่ย
ได้อะไรวะ
แม่งล่อไปครึ่ง
ทำไมกากจังใช้ไม่ได้
เพราะมึงเด็กไม่ถึงอ่ะเด็กถึงก็โหจะตายห่า
อ๋อ โอเคปะ
เปิดหมอกเปิดหมอก
เปิดม่าน
ตรงตรงนี้ไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไร
รู้สึกจะมีตรงลิฟต์นั่นแหละ
ตรงลิฟต์ก็นี่ไงบอส
ก็เออก็บอสไงก็ตรงลิฟต์ไง
นี่เปิดเปิดประตู checkpoint
เอ้ยมีคนมีคนต้องการเราเราเสกเขาก่อนแป๊บนึง
โอเค อ่ะเร็วเปิดประตูดิ
แป๊บนึง
เนี่ยเนี่ยที่ checkpoint มึงจะได้ไม่ต้องเดินไกล
โอเค ปึ๊บ
อืมนี่
มาไหมเอ่ย
ไป
รอคนก่อน
ไม่มาเราไปกันเลย
รอก่อนรอก่อนกำลังมา นี่ไง
เออมาทีจอยกูสั่นตลอด
โอ้ยเฮีย เลือดอย่างน้อย ไปเลยฮะ ผู้กล้าเลยครับสามผู้กล้า <laughs> สามผู้กล้าเนอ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 
มึงมีรอยสักด้วยเหรอ
ไอสัตว์กูบางละจันมึงแนวไหนเนี่ย กูบางละจันไม่ใช่เหรอ เด้อ
Go go let's go ไม่ต้องไม่
เฮบาดือ
นี่ไง
ชอกา อีโดซือโดตือดือดา
เอ้ยเอ้ยมันหลบกู
คาเมนาเนนาเนเซนาซินาเดไอ้นี่แม่งต้องการไง
ตีดิ อ้าวไม่ตีอ่ะ เดินได้เดินเลยนะท่านไป
ขอดูก่อนว่า
ไปเปิดมันบอกสู้กับเดอะลาใจแอนไม่มีอะไร
เปิดได้ไหม โอเคหลบดิเอ
Go
อ
go let's go
let's go คาบายะคือยาดีดือ ไปครับชิปหายคัดซีนข้ามแม่ง
อืม
อุ้ย อุ้ย
เดี๋ยวกำลังตามเข้าไปส่งทบใจเย็น ไม่ได้เจอนายนานเลยนะ
เอาละ เอาละอุ้ยกระทืบอืมฟาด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 
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเพนดูเลือดด้วยเพนใจเย็น
ใจเย็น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 รอแป๊บหนึ่งสี่ลูก
ตายแล้วมันหายเลยปะ
ฮะ
ตายแล้วหายเลยปะกูต้องเสกใหม่ใช่ไหม
ใช่
ชิปหายแล้วเพนเอาให้ดีนะเพน
เออ
เยสเคโหดว่ะเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะอุ้ยอุ้ย เอาว่ะเอาว่ะไอสัตว์เอาว่ะ ล้มว่ะ ล็อกตรงขาแป๊บ แม่งเลงกูแล้วไอสัตว์ใจเย็นใจเย็นเฮ้อ เล่นเล่น เล่นอุ้ย ว้าวชิบหายไอแซบ
อืม
แซบโดนแล้วไอ้กูรออยู่กูรออยู่ กูรออยู่เพื่อน
อ้าวไม่โดน
ไอ้มันมันมันเอาละเอาละกูฟาดแม่งเอาฟาดไม่โดนชิบหายแล้ว เย็ดเคโคตรทีมอ่ะจริงๆ เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเฮ้ยโอ้
อุ้ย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 
ดิฟายแล้ว
มันไม่ใช่ว่าอย่างเงี้ย
แดกยาแป๊บโอเค เอาชิบหายเพื่อนยาจะตาย ไอ้เราล่อให้อยู่เพน
ถอดแขนแล้วไอ้สัตว์
ไอชิบมาแล้วโอ้โหโหดแล้วฮะ ใครโดนอ่ะอ๋อไอแซบล่ออยู่อุ้ยสัตว์ปิว โอ้ย เย็ดเคเย็ดเค กูยังไม่รู้กะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนได้ไงโดนได้ไงปัญหาคือโดนได้ไง
อืมวันนี้ครับผมไม่รู้รูปแบบการโจมตีมันเลยไม่กล้าโจมตีสักเท่าไหร่อู้ ไม่ ไม่
เฮ้ยเกือบ
ยาหมดชิบหายแล้วเติมแป๊บ เฮ้ยอู้ล้มไอ้เหี้ยอ้าวเพน
โอ้ยอ๋อไม่กูตาย
เออเออเออเพนเราเดี๋ยวเราสานต่อเจตนารมณ์เองเพนเดี๋ยวเราสานต่อเจตนารมณ์ให้นายเอง
โชคดีขอให้โชคดี
เจตนารมณ์นายต้องเป็นความจริงเพน
กูตายแล้ว อยู่ดีแม่งล้มตกใจลืมหลบ
เจตนารมณ์นายจะเป็นจริงเราจะทำเพื่อนะเออ ยังไม่ตาย
ตายเลยตายนี่จบเลยเว้ยที่ช่วยไปเนี่ย
ยังไม่ตาย ยังไม่ตาย ไม่นะเพื่อนกูจะตายใช่ไหม ไม่อย่าฆ่าเพื่อนกูอู้
ดาบมันยังไม่ดีอ่ะเดี๋ยวไปซื้อดาบก่อน
เออเออจะฆ่าได้แล้วจะฆ่าได้แล้วอีกนิดเดียว
ครับ ใจเย็นใจเย็น
เรียบร้อยเย้
ได้แล้วเหรอ มันง่ายมากง่ายมากหลายคนเนี่ยมันง่ายคนเดียวดิ
เฮียกูเหนื่อย
อะไรอ่ะอดฉลองชัยชนะเลยอ่ะ
เย็ดเค เย็ดเคฮะเรียบร้อยครับผมวินครับผม เอาแล้วกลับทางเก่าใช่ไหม
ได้ได้ได้ขึ้นบันไดมา
โอเค
มาดาบโปรดกูมาแล้วคราวนี้จะไม่มีคำว่าพลาด
อ่า โอเคนะครับผมเดี๋ยวขอไปซื้อของซื้อไอ้สัตว์ตกใจหมดเลยโอเคนะครับผมตอน part นี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะอย่าลืมเอ้ยเอาไว้เริ่มใหม่ part หน้านะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับโอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ นะ ขอบคุณคุณเพนครับที่มาตายแทนผมเนี่ยครับ
ครับ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับเอ หากชื่นชอบและถูกใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม